วันนี้พิมพ์ตั้งใจจะนำรถเข้าศูนย์ตามที่นัดไว้ แต่ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะพิมพ์ได้นัดกับ Honda Drop and Go ไว้ล่วงหน้าแล้ว บริการใหม่ Honda Drop and Go แค่นัดหมายล่วงหน้าแล้วนำรถกับกุญแจมาฝากไว้ ก็ไปทำอย่างอื่นได้ ช่วยให้ชีวิตพิมพ์ง่ายขึ้นเยอะ
เช็คเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอแจ้งความคืบหน้าผ่านทางไลน์นะครับ
เดี๋ยวพิมพ์รีบไปประชุมก่อนนะคะ ขั้นตอนต่างๆก็ง่าย จะนัดหมายผ่าน Honda Official Line หรือสะดวกโทรนัดกับศูนย์เลยก็ได้ ชอบตรงที่เขามีอัปเดตสถานะการซ่อม แล้วแจ้งค่าใช้จ่ายทางไลน์เลือกชำระแบบ e-payment ก็ได้ สะดวกไม่ต้องเสียเวลาไปรอจ่ายที่ศูนย์ Honda Drop and Go ยังช่วยทำให้พิมพ์บริหารเวลาได้สบาย ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Honda Drop and Go ตอบโจทย์ชีวิตแบบ New Normal จริงๆ ค่ะ